อ่าฮ่ามาแล้วครับของเล่นใหม่ นี่นะครับเป็นเจ้าหญิงขี่ม้า ยูนิคอร์นนะครับนี่ราคาเท่าไหร่มาดูกันนะครับ สามร้อยยี่สิบเก้าบาทนี่โอเคมาแกะกล่องกันเลยนะครับ
โซเฟีย
นี่จะมีอยู่สี่แบบนะครับแต่นี่แต่เรารู้สึกเราจะได้สโนไวท์นะครับ อันนี้เป็นเจ้าหญิงเอลซ่าอันนี้อะไรนะสีชมพูเหลืองซินเดอเรลล่าข้างล่างอ่ะ
ซินเดอเรลล่า เจ้าหญิงโซเฟีย
โซเฟีย นะ มาดูเลยครับ เทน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  เออมีปีกด้วย เราประกอบปีกก่อน ปีกใส่นี้ปุ๊บ นะ ใส่ฐานตรงนี้นะครับ สามก้อน นี่เปิดสวิตช์แล้ว นะอันนี้เป็นแบบยืนโชว์เฉยๆนะ ยืนโชว์ ปึ๊บนี่เป็นแบบโชว์เฉยๆนะครับสโนไวท์ถ้าแบบให้อยากให้วิ่งชนถอยใส่ตรงนี้ นะ โอ้ มาดูกัน แต่รู้สึกมันจะ พื้นมันไม่พื้นไม่ค่อยเรียบนะเห็นนะ นะ อ่า เอาเอาวัวไปวิ่งด้วย เปลี่ยนเพลงด้วย อืม อันนี้มันชนไม่ค่อยสะดวกนะนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย